โอเคนะ โอเคไหม โอเคค่ะ ค่ะ ค่ะ ก็สวัสดีนะคะ พวกเรา มาจากโปรเจกต์ Love Status นะคะ เพลงรักที่ไม่รัก ซึ่งโปรเจกต์นี้เนี่ยมันคือการนำเอาเพลงอกหักนะคะที่ มียอดวิวสูงมาก ๆ แล้วก็เป็นที่นิยมในการนำวลีในเพลงเนี่ยมาตั้งเป็น status ในโซเชียลมาก ๆ ของค่าย True Fantasia แล้วก็ I Am นะคะ ซึ่งโปรเจกต์นี้ได้มีการนำเพลงเหล่านี้ทั้งหมด 8 เพลงเนี่ยมา rearrange ใหม่ดนตรีใหม่ให้มันดูมีสีสันมากขึ้น แล้วก็เปลี่ยนนักร้องใหม่ด้วยนะคะ
มีเพลงอะไรบ้าง
ครับของพวกเราก็มีเพลงพวกเรา 1991 นะครับผม3คนก็เพลงคนสำคัญที่ไม่สำคัญนะครับผม
ครับ
สไตล์เพลงก็จะเป็นไงครับพี่ภูมิ
ก็จะเป็นการนำเอาดนตรีในยุค 90 ครับมาผสมผสานในเพลงนี้ด้วยนะครับก็จะเป็นแนว R&B ในยุค 90 นะครับซึ่งเป็น คือมันมาจากชื่อวงเราแหละ 1991 คือพวกเราทั้ง 3 คนก็ชื่นชอบเพลงในยุคนี้แล้วก็โตมาในกับเพลงยุคนี้ก็เลยกลายมาเป็นเพลงคนสำคัญที่ไม่สำคัญในเวอร์ชัน 90s R&B
ครับแล้วบวกไปด้วยกับโชว์นะครับเรามีใน MV ของเราก็มีโชว์ท่าเต้นด้วยนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบก็อยากให้เต้นตามนะแล้ว cover ก็ได้เลยนะฮะลง YouTube ก็ได้เลยครับผม
ซึ่งตอนนี้ของเราก็มีให้ติดตามได้แล้วไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชัน music ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น JOOX True Music หรือว่าทาง LINE TV แล้วก็ดู MV ได้เราทาง YouTube นะครับหรือจะขอตามคลื่นวิทยุก็ได้เลยนะครับกับคนสำคัญที่ไม่สำคัญครับ
ครับ
อ่ะขอพี่แท็บแล้วครับ
ค่ะของแท็บบี้นะคะก็จะเป็นเพลงปล่อยมือนะคะ ซึ่งแต่เดิมเนี่ยเป็นของน้องฟาร์มปณิธานเนี่ยน้องฟาร์ม The Voice นะคะ ซึ่งเอามาทำใหม่ในเวอร์ชันนี้เนี่ยได้พี่แม็กซ์สรันนะคะ rearrange เป็นโปรดิวเซอร์ทำดนตรีให้ใหม่ เป็นออกแนว R&B mellow นิดนึงจากแต่เดิมที่ค่อนข้างจะเป็นเพลงช้าแบบอารมณ์เค้นมากแบบจะเครียดๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าของเรานี่จะเปลี่ยนเป็นแบบว่าชิลๆสามารถ move ได้แล้วก็ คิดว่าคนที่ชอบเพลงสากลนะคะ ชื่นชอบเพลงฝรั่งอะไรเงี้ยแบบฟังแล้วน่าจะชอบค่ะ
ของพี่ซานิก็เป็นเพลงคนรักหรือแค่คนรู้จักนะคะของพี่จิมมี่นะคะก็มีพี่แม็กซ์สรันนะคะมาช่วยทำค่ะที่จริง original ก็จะเป็นอะไรที่แบบป๊อปป๊อปหน่อย แล้วก็เป็นพี่จิมมี่เนี่ยก็จะร้องหวานหน่อยค่ะ แต่ว่าอันนี้ของซานิก็จะเปลี่ยนเป็นรูปแบบของความร็อกมากขึ้น เป็นผู้หญิงโวยวายมากขึ้นค่ะ
เพลงของเอ็มนะคะเอ็มเอาเพลงของนน The Voice นะคะเพลงไม่สนิทนั่นเองค่ะ รอบนี้ก็คือจะทำในเป็นบัลลาด R&B ค่ะ แล้วก็มีเต้นได้เล็กน้อยนะคะ แล้วก็ได้พี่แม็กซ์สลันแล้วก็ ประมาณนั้น <laughs> ได้พี่แม็กซ์สลันแล้วก็พี่แท็บนะคะมาช่วยเป็นทั้งโปรดิวเซอร์แล้วก็คน arrange เพลงนี้ด้วยค่ะ
ครับของผมนะครับก็เป็นเพลงนาฬิกาหัวใจนะครับจากของพี่ซานิเป็นป๊อปร็อกนะครับ
เพลงของ
เพลงนี้ดีมากครับผมแล้วก็เอามาร้องในแนวบัลลาดร็อกนะครับก็ได้สองโปรดิวเซอร์ชื่อดังนะฮะก็คือพี่บิว เลมอนซุปนะเริ่มเลือนลางแล้วนะตอนเนี้ย แล้วก็พี่รัฐของ ETC เอ้ย
เอาใหม่ cut เอา
<laughs> พี่รัฐ
cut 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 เรา cut ดู
พี่รัฐ Tattoo Color นะฮะแล้วก็พี่บิวเลมอนซุปนะครับก็ช่วยกันทำในอีก มุมมองหนึ่งของความรักนะครับ
ค่ะก็สำหรับของไอนะคะได้เพลงไม่ใช่เพราะใครนะคะต้นฉบับเป็นของพี่เบนแล้วก็พี่มาริวนะคะสำหรับในเวอร์ชั่นของพี่ๆสองคนนี้นะคะก็จะเป็นอารมณ์แบบเป็นเพลงเศร้าที่ดูเป็นถ่ายทอดมุมมองของผู้ชายอะค่ะก็เลยดูรู้สึกว่ามันแข็งแรงรู้สึกว่ามันเข้มแข็งอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าพอไอได้รับให้ร้องเพลงนี้ก็คือมีโปรดิวเซอร์เป็นพี่ว่านไฉนะคะก็ในการถ่ายทอดเพลงนี้ก็จะรู้สึกว่ามัน smooth มากขึ้นถ่ายทอดในมุมของ การแบบเป็นมีความอ่อนโยนเป็นผู้หญิงมากขึ้นค่ะ
ค่ะของหมอนนะคะเพลงที่ได้รับก็คือเพลงคงไม่ทันค่ะของพี่สงกรานต์ก็คือ เวอร์ชันเดิมเนี่ยจะเป็นร็อกหนักแน่นแล้วก็กระแทกกระทันเป็นแบบอารมณ์ผู้ชายผู้ชาย แล้วก็เอามาทำใหม่เป็น แนวเพลงสไตล์อะคูสติกป๊อปร็อกค่ะโดยได้พี่ว่านไฉเป็นโปรดิวเซอร์ให้ก็แนวเพลงก็ จะเหมือนจะเปลี่ยนไปแล้วแต่ว่าจะเพิ่มความเท่ของแบบเป็นผู้หญิงเท่ๆเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะ
หลายคนก็จะเห็นว่าแบบมีสองคนที่แบบว่าหน้าเคยคุ้นเคย แต่ว่ามากลับมาอยู่ในโปรเจกต์นี้ด้วยก็จะมี น้องใบหม่อนใช่ไหมคะใช่ไหมแล้วก็ ไอซ์นี่คือ
ใช่ The Voice
เป็น The Voice
ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วได้มาทำในโปรเจกต์นี้ด้วยรู้สึกยังไงกันบ้าง
ค่ะก็สำหรับไอซ์แล้วนะคะคือต้องเล่าก่อนว่าก่อนที่จะมาประกวด The Voice เนี่ยคือไอซ์เป็นคนที่ cover เพลงลงทางแบบ YouTube หรือว่าอะไรเงี้ยบ่อยบ่อยมากๆค่ะแล้วก็พอได้รู้ว่าตัวเองเข้ามา <laughs> เพิ่งอ๋อ
พี่เปิดเพลงอยู่นี่พี่เปิดเพลงหนูเลยขึ้น
โอเค
เพิ่งรู้
อ่ะค่ะแล้ว
ตัวจานนิดนึง
เสียใจอ่ะแล้วทีนี้ก็พอได้เข้ามาอยู่ในโปรเจกต์นี้เนี่ย
เจ๊แก่ๆแล้วไง
แล้วทีนี้หนูก็เลยรู้สึกว่าเออมันเป็นสิ่งที่เราถนัดคือเราชอบ cover แล้วเราได้เอาแบบเพลงเก่าๆมา cover
เดี๋ยว
เพลง
โอเค
<laughs> เราเพลงเก่าๆมา cover ใหม่รู้สึกมันก็เป็นทางของเราแต่ว่ามันก็มีความแบบ กดดันกดดันมากเพราะว่ามันเป็น เขาเรียกว่าอะไรมันเป็นงานใหญ่อะค่ะมันใหญ่ใหญ่มากๆใช่ค่ะ
คนด้วยนะ ค่ะก็รู้สึกดีใจค่ะอย่างแรกเลยแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆที่ได้มาทำเพลงอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่หายไปนานมากๆอะค่ะก็รู้สึกดีใจแล้วก็ ดีใจที่ได้ร่วมงานกับพวกพี่ๆที่แบบมีแต่คนเก่งๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างพี่ซานิพี่เอมอะไรอย่างเงี้ยก็เราร่วมงานกันเราก็ได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันว่าการทำงานกับคนหมู่มากเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเรา การได้เรียนรู้จากคนเก่งๆมันเป็นอะไรที่แบบพัฒนาเราได้อะค่ะ
เราแบบเป็นการเอาเพลง
อะไรนะคะ
โปรเจกต์นี้เราเป็นการเอาเพลงของโปรดิวเซอร์ที่แบบสามคนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไม่พูดถึงโปรดิวเซอร์ทั้งสาม
เอาไปเลยค่ะโยนค่ะ
พี่ก่อนเลยอ่ะ
ก็คือโปรเจกต์นี้เนี่ยเราจะได้ร่วมงานกับโปรดิวเซอร์เลือดใหม่นะมีพี่แม็กซ์สรันเลือดใหม่คือกรีดกันแบบออกมาใหม่ๆเลยพี่แม็กซ์สรันแล้วก็มีว่านไฉแล้วก็มีแท็บธนพลนะคะแล้วก็อีกหลายๆคนก็คือใครเป็นเด็กพี่แม็กซ์ยกมือ
พี่แม็ก
นี่นะคะก็จะร่วมงานกับพี่แม็กซ์นะคะ
เพลงก่อนก็เด็กพี่แม็กครับ
เป็นเด็กพี่แม็กซ์เหมือนกันใครร่วมงานกับว่านไฉ ใครร่วมงานกับแท็บ คนนี้เช่นกันนะคะ พี่รัฐ Tattoo Colour แล้วก็พี่บิวเลมอนซุปนะคะที่ไม่ได้มาที่นี่ค่ะก็คือ3โปรดิวเซอร์เหล่านี้นะคะก็ได้มาช่วย arrange ดนตรีให้เข้ากับพวกเรานะคะแล้วก็มีลายเซ็นมีกลิ่นของเขาด้วย
กลิ่นยังไง
กลิ่นเหมือนแบบกลิ่นดนตรี
บอกว่าโปรเจกต์นี้เป็นการรวมของนักร้องเสียงดีของค่าย
ว้าว
เอางี้ไม่เราบอกว่า มีคนเสียงดีอีกเยอะค่ะในค่ายเรามีน้องๆที่เสียงดีอีกเยอะแต่ว่าเราเนี่ยถูกจัดอยู่ในโปรเจกต์นี้เพราะว่าเขาเห็นด้วยความเหมาะสมดีกว่าค่ะว่าใครที่เหมาะกับเพลงไหนแล้วก็ถูกจับมาทำใน Love Status Project ค่ะ พูดดีนะเราเนี่ย
มาฝั่งนี้มีท่าด้วย
ใช่แล้วก็จะมีท่า
อยากให้โชว์
ให้โชว์
เต้นเหรออ่ะงั้นถือไมค์ให้หน่อยได้ไหมล่ะ ตรงนี้แหละ
ไม่ถือ
ก็เธอก็เดินเข้ามา ได้เป็นคนสำคัญที่ไม่สำคัญจะมารักกันทำไม ได้เป็นคนพิเศษที่ได้แค่เศษหัวใจ
จะรักกันทำไมถ้าไม่ได้แค่กันจริง ทิ้งกันไปเลยดูจริงใจสิกว่าไม่อยากเป็นตัวจริง โอ้ ที่ปวดใจ
กับที่
ยุคมันเหมือนเดิม
จะมีท่าอะไรแบบนี้ไหม
อ๋อก็คงไม่ได้แล้วเพราะว่าข้อเข่าเสื่อมหมดแล้วต้องปล่อยให้เด็ก
เด็ก
นอกเรื่องของโปรเจกต์บ้างเราตอนนี้แบบ เราแบบตัว The Masked Singer
ค่ะ
แบบมีคนในค่ายเราเนี่ยแบบถูกแบบ เดาว่าจะเป็นอีกาเผือกหลายคนเลย
ใครอ่ะเราไม่รู้เลย
เราไม่รู้เลยอ่ะ
น่าจะเป็นเรา
หน้ากากอะไรอ่ะ
อะไรนะ
หน้ากากอะไรอ่ะ
หน้ากากเกลื่อนครับผม อันนี้น่าจะเหมาะ
เล่นดี
เป็นชั่วไหวพริบ
อย่างตอนนี้อ่ะแบบมีคนคาดเดา เป็นซานิด้วยรู้สึกยังไง
ก็ดีใจค่ะ คือที่จริงก็เป็นรายการหนึ่งรายการที่ซานิว่าสนุกนะ เพราะว่าเราเป็นศิลปินเองเราเป็นคนปกติเราก็ยังนั่งดูแล้วเราก็ทายว่าคนคนนี้คือใครบางทีเปิดหน้ากากออกมาแล้วเป็นศิลปินที่เราเคยชื่นชอบตั้งแต่เด็กๆอย่างเงี้ยค่ะ อย่างล่าสุดเปิดมาเป็นพี่ทัศน์ณ ตะกั่วทุ่ง เป็นพี่นิโคเทริโออย่างเงี้ยเราก็แบบเฮ้ยตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าเราไม่ได้เห็นเขาร้องในมุมแบบนี้มานานมากแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นรายการอีกหนึ่งรายการที่ซานิว่ามันสนุกตรงที่ว่าเราไม่รู้ว่าคนคนนั้นคือใคร เราไม่รู้ว่าเขาเป็นใครเพราะฉะนั้นการเดาอ่ะการที่เราไม่รู้อะไรเลยอ่ะมันสนุก เพราะฉะนั้นอย่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอย่าไปจี้ถามอย่าไปจี้ถามว่าเขาใช่ไหมใช่ไหมสุดท้ายแล้วเดี๋ยวมันแบบว่าพอมันไม่เซอร์ไพรส์มันจะกลายเป็นไม่สนุกรายการมันสนุกตรงเนี้ยค่ะ
เอาถอดหน้ากากก่อนเราอ่ะ
ไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่
ค่ะ
ไม่เลยเดี๋ยวนะในโปรเจกต์นี้ยังมี
ยังมีอีกหนึ่งคน
โบ๊ทนั่นเองน้องโบ๊ท F12 นะคะ ตอนนี้คือน้องโบ๊ทติดภารกิจ
ไปทำอะไรคะ
อยู่ที่จีนนะคะไปประกวดรายการซูเปอร์บอย 2017 อย่าลืมไปกำลังใจตอนนี้น้องก็ผ่านไปอีกรอบแล้ว
ซึ่งน้องร้องเพลงช้าไปไหมเธอของพัชชาด้วยนะคะ
ถูกต้องก็น่าจะได้ฟังกันแหละน้องกลับมาแต่อยากให้น้องอยู่ที่นู่นก่อนประกวดให้เสร็จก่อน
ไม่ต้องรีบนะคะ
เดี๋ยวพี่จัดการเอง
ดาวน์โหลดกันสักนิดนึง
ค่ะ ก็ ฝากถึงโปรเจกต์ ยังเลย <laughs> ฝากถึงโปรเจกต์ Love Status ของพวกเราด้วยนะคะ ก็จะบอกก่อนว่าทุกๆเพลงคือพวกเราทุกคนตั้งใจถ่ายทอดออกมาในแต่ละสไตล์ของพวกเราจริงๆนะคะ ก็สำหรับใครที่อยากจะดาวน์โหลดนะคะ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ดอกจัน 492244133 นะคะ แล้วก็ทางโปรเจกต์เราเนี่ยมีเพลงที่ปล่อยออกไปแล้วใช่ไหมคะขายของ
ก็คือเพลงของพวกเราก็จะโหลดอีกรหัสหนึ่งจำรหัสนี้ไว้ให้แน่นๆนะจ๊ะ นั่นก็คือรหัส
ดอกจัน 492244132
อีกครั้งนะครับ
ดอกจัน 492244132
อีกทีค่ะ
คนสำคัญที่ไม่สำคัญครับ
ส่วนเพลงอื่นๆจะเป็นเพลงอะไรก็เดี๋ยวให้เราติดตามแล้วกันนะคะ
ก็ฝากติดตาม Facebook นะคะ Twitter นะคะ YouTube นะคะ เข้าไปดูกันได้ไม่ว่าจะเป็นเพลงอะไรก็แล้ว แต่ก็แค่ search ชื่อเข้าไปแค่นั้นเองค่ะเจอหมด
I am
โหลดได้ใน JOOX
ทั้ง JOOX แล้วก็ใน True Music Application นะครับ ฝากด้วยนะครับ
บ๊ายบาย สวัสดีครับ สวัสดีค่ะไหวไหมเนี่ยคนเนี้ย สวัสดีค่ะเล่นกล้อง
เล่นกล้องหน่อยเล่นกล้องเหรอ อย่าเหยียบใส่ครับอย่าเหยียบใส่
โอเคค่ะ และนี่นะคะก็เป็นศิลปินนะคะจาก Love Status นั่นเอง เดี๋ยวน้องๆจะเข้ารายการสดแล้วด้วยนะคะ ก็ยังไงฝากผลงานของน้องๆกันด้วยนะคะ